สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ ซียู ค่ะ วันนี้หนูจะมาให้ทุกคนดู วันนี้กับข้าวแลงวันนี้จะทำต้ม เอ้ย แกงหน่อไม้ <laughs> ขอโทษขอโทษค่ะที่พูดผิด มาค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ
ฝนตกเครื่องดับ
ค่ะ
ทำอะไรกินเธอ
แกงหน่อไม้จ้า ทำหน่อไม้ก็ต้องแกงหน่อไม้
นึกว่าจะ ผัดเผ็ด
ได้ด้วยเหรอ
ได้สิผัดเผ็ดหน่อไม้นะ ผัดพริกแกงนะ
อ๋อ
แต่ก็แกงก็ดีกว่า เนาะ เธอชอบแกงใช่ไหม เปิดไฟฉายหน่อยมองไม่เห็น เปิดไฟหน่อยดิ
โอ้ย
เฮ้ย เอกกี้ ซียู ก็ ภารกิจตัดหญ้าไม่สำเร็จนะ FC เครื่องดับอีกแล้ว ขัดหัวเทียนไปหลายรอบแล้ว ฝนตกด้วย
ตก
ก็เลยพักผ่อนนะครับ พักผ่อนหย่อนใจก่อนเด้อพี่น้อง นะฮะ เนาะ ฝนก็ตกดีดีนะพี่น้อง เราทำงาน outdoor ไม่ได้เราต้องหางาน indoor แล้วก็ ประตูหนีบ
อะ
ข้างนอก เขาเรียกว่า outdoor ข้างใน เขาเรียกว่า indoor
อืม
ถ้าประตูหนีบ เจ็บดอ <laughs> คนละดอกคนละดอก ขออภัย FC สนุกสนานเด้อฮะ ก็ เป็นว่า ภารกิจตัดหญ้าเอกกี้ซียูได้เกือบครึ่งทางนะครับ FC เมื่อกี้ก็ไปตัดมาแล้วแล้วก็ไปตัดรอบสอง เครื่องดับอีกแล้วนะครับบวกกับฝนตกผมขอ หยุดภารกิจนี้ทันทีนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นแก่ ตัวผมและครอบครัวนะครับ
เครื่องตัดหญ้าล่ะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวถ้าตากไข้เฮ้ยถ้าตากไข้ถ้าตากฝนมากๆเดี๋ยวผมก็เป็นไข้นะ เป็นไข้หวัดไม่ใช่ไข้ที่ชนนะจ๊ะ ถ้าไข้ที่ชนน่ะได้อยู่ เอาว่ากันไปพี่น้อง เมื่อกี้อุตส่าห์อยู่เงียบๆใช่ไหม <laughs> พอค่อยมาแล้ว กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม กำลังตั้งหลักตั้งสมาธิในการทำอาหารใช่ไหมจะแนะนำเมนูอาหาร FC ใช่ไหม กลายเป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม งั้นผมก็ขอโทษด้วยนะครับ FC <laughs>
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละมัน
เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานที่มันสามารถทำในร่มได้นะครับ FC ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากที่ฝนตกฝนลงก็ต้องหาอะไรทำนะ FC นะฮะ เรามีโอกาสได้พักผ่อนแล้วก็ได้อยู่บ้านก็ทำก๊อกๆแก๊กๆไปนะครับงานในบ้านมันไม่ใช่งานที่จะเสร็จง่ายๆนะ FC แต่ละวันเนี่ยมันจะมีโน่นมีนี่มาเรื่อยนะฮะมันก็เป็นงานที่แบบ ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ FC ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของทุกๆบ้านเนาะไม่ใช่เฉพาะบ้านของเอกกี้ซียูเนาะ บ้านของ FC หลายๆท่านผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ ทำเสร็จไม่เป็นนะครับ FC มันไม่ใช่เหมือนการสร้างตึกสร้างสะพานใช่ไหมเสร็จแล้วคือเสร็จใช่ไหมฮะแต่ว่านี่มันก็จะต้องโน่นนี่นั่นทำไปโน่นนี่นั่นโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ
อะไรกันนะ
<laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ